คุณยายย่าหญิงใครมามั่งเนี่ยโอ้ยลืมคุณยายพี่เกตนะคะขอบคุณนะคะ คุณยายย่าหญิงคุณย่าคุณยายเจอาสวัสดีค่ะน้องมีตัง มีตัง มีตัง95สวัสดีค่ะ <laughs> เวลาเลื่อน นี่นะคะใส่แล้วนะคะจะใส่ไม่ได้ใส่สักที ไข่เจียว ไข่เจียวบ้านเก๋ๆเนี่ย คนไป คนกระทะมันก็เขาเรียกอะไรนะความร้อนมันไม่เท่ากันนะ ขอบคุณนะคะไข่เจียวนะคะไข่เจียวอร่อยเลิศรสนะคะอร่อยที่สุดใน3โลกเลยนะคะไข่เจียวของเราดีๆนี่เองนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะที่แวะมากินไข่เจียวกันนะคะ เดี๋ยวเรารอไข่เจียวแป๊บหนึ่งนะคะ ไข่เจียวอร่อยอร่อยนะคะ โอ้ยหอมมากเลย หอมไข่เจียว ล้างถาดแป๊บหนึ่งนะคะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ เอเคมากินข้าว มากินไข่เจียวกันวันนี้พี่เลี้ยงไข่เจียวนะ โอ้ยหอมหอม น่ากินเลย พี่เลี้ยงไข่เจียว ข้าวเหนียวข้าวเหนียวไข่เจียว ข้าวเหนียวไข่เจียวอร่อยอร่อย กลับข้างสักน้อยหนึ่งนะ นี่ดู เยิ้มๆช่ำๆ โอ้ เกือบไหม้เกือบไหม้ เกือบไหม้นะไม่ไหม้นะยังไม่ไหม้เกือบไหม้ <laughs> อยู่บอกว่าไหม้แล้วเห็นไหม เกือบไหม้เกือบไหม้ เกือบไหม้นะคะยังไม่ไหม้นะคะ นี่ เอาประมาณนี้แหละพอแล้ว เดี๋ยวเรามาตักใส่ถาดกันเลยนะคะ เกือบไหม้เกือบไหม้แต่ไม่ไหม้นะคะ จะทำไข่ม้วนนะ ไข่ม้วนไม่ได้ดิ นี่ม้วนได้แล้ว ไข่ม้วน อร่อยอร่อย น่ากินมากเลย นี่น่ากินมากๆ ไข่ม้วนไข่ม้วนของเรา ม้วนไปม้วนมาจะพังแล้วนะ <laughs> มาค่ะ มากินข้าวกันนะคะ Thank you thank you so much นะคะ I love you นะคะ นี่ข้าว ไข่ม้วน เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวอาจจะจัดใหม่ ไข่ม้วนของเรา ปิดแก๊สไว้ก่อนนะคะ ปิดไฟก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ Thank you so much น้องยง สวัสดีจ้า ขอบคุณน้องยงกับแม่นิวนะคะ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง น้องยงแม่นิวนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาค่ะ มากินข้าวไข่เจียวกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามีข้าวเหนียวไข่เจียว แล้วก็ น้ำพริกมะขามนะคะ น้ำพริกมะขาม อร่อยอร่อยนะคะ นี่นะคะ ไข่เจียวอันเลิศรสนะคะ <laughs> เสร็จแล้วไข่เจียว